สวัสดีครับ วันนี้ มีรถเข้ามาใหม่ครับ มานำเสนอ ขึ้นไปให้ดูเท่ๆอย่างนั้นแหละ อ่า ตัวนี้เห็นเห็นกันแล้ว ส่วนมากคนจะรู้จักดี แซด พัน นะครับโฉมเอเลี่ยน แต่ว่า แซด พัน ต้องดูดีๆนะ มันมีสองตัวนะ ก็คือตัวที่เครื่องดำ นะครับ จะเป็น slipper clutch แล้ว นะครับ มันจะมีเครื่องเทากับเครื่องดำ อ่า แล้วก็ปั๊มตัวนี้ อ่า ปั๊มจะเป็นสีทอง ถ้าเป็นตัวเก่าเนาะ กระบอกโช้คก็คนละสีนะ โอเค ตัวนี้ว่ากันที่ตัวนี้ดีกว่า แซด พัน ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก รถสวยพร้อมใช้เลย สีเดิมทั้งคันน่ะ ดูดูดู ดูทีละอย่างก็ได้ครับ ยาง เป็นแมสเซอร์เลอร์นะครับ กันล้ม เออไม่ใช่กันล้มผู้ผิดโถกาบมะน้ำครับ Evotech สวยเลย อ่ะสีเดิมหมดเลยนะ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์เป็น Racing Power นะครับ แล้วก็ กาดเครื่องนะครับ กาดเครื่องตัวนี้สวยเข้ากับ แซด พันเลย ทรงแม่งเอกลักษณ์มาก ห้องเครื่องสวยๆเลย รถเดิมๆ อ่าอันนี้อันนี้น้ำยานะ น้ำยา น้ำยาไม่มีอะไร อ่า แผนกล้องไปดูเลยครับ ที่สำคัญเลย เห็นม่วงๆอย่างนี้ โอ้โห ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ เจ พี Racing นะครับ เป็น Full System นะครับ ตรงรุ่นเลยของ แซด พัน เนี่ยขายเยอะทุกอย่างตรงรุ่นเป๊ะเลย สวยครับ สวยเลยออก สามหมื่นกว่าบาทชุดนี้ เนียนๆ อ่า แล้วก็ยางหน้ายางหลังลายเดียวกันนะครับ ท้ายสั้นของโมโตเพ อ่า ไฟเลี้ยวเป็นตาแมวนะครับ แอบอยู่ตรงนี้ นี่ เบาะเบอร์สีเดิมหมดเลย รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ นี่ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไปฟังกุญแจสองดอก อ๋อ ลืมบอก คันเนี้ยที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมีเอกสารทุกอย่าง มียันซีดีนะครับ กุญแจสองดอก book service book อะไรครบหมดเลย แล้วก็มีซีดี ปกติรถพวกนี้รถแพงๆจะมีซีดีกันนะครับ ตัวนี้ก็มีซีดี อ๋อ มีไฟบอกเกียร์ด้วยของซีโร่นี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 ่ นี่ครับ พี แซด Racing ครับ ไฟบอกเกียร์ เพราะรุ่นนี้จะไม่มีไฟบอกเกียร์นะ เดี๋ยวตาได้ฟังกัน ไมล์สองหมื่นหกพัน อยู่ได้อีกนานครับ ชึ่งเดียวติด อ่า ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ วางขา ยกเท้าเหยียบสบายเลย ถ้าถ้าสบายๆก็ท่านี้ครับ สบายเหยียบพื้นเลย เข้าเข้าเข้ามาดูตรงนี้ เข้ามาดูตรงนี้ ซ้ายดูว่า นี่ แซด พัน มันจะเท่ตรงนี้ ก็ตรงนี้มันจะมีแค่สามพันรอบนะ แต่พอมันขึ้นข้างบนเนี่ย สี่พันรอบขึ้นไปมันจะวิ่งขึ้นข้างบนลองดู เห็นปะไฟขาวๆขึ้นข้างบน โอเคเนี่ยให้ฟังเสียงท่อก่อน ลั่นๆเลย ซื้อ ใครสนใจซื้อได้ทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้บริการจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยราคาเงินสด คันนี้ให้ไป สามแสนเก้าพันบาทนะครับ สามแสนเก้าพันบาท ได้ท่อ full อย่างนี้แน่นอนซุปเปอร์คัทรถไม่ล้มไม่ชนเดิมฝากไว้ด้วยที่ JC Bigbike ครับผม ไปนะครับ